เด็กๆนะคะแต่งตัวสวยงามนะคะ เป็นกำลังใจให้เด็กๆของเรานะคะในการแข่งขันกีฬากลุ่มประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ
ค่ะสำหรับขบวนพาเหรดโรงเรียนแรกนะคะ โรงเรียนบ้านตูม ผู้บริหารหนึ่งคนจำนวนครูและบุคลากร สิบสอง คนจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยสามสิบแปด คน ประธานกรรมการสถานศึกษา คุณครูสัวโพภักดี ผู้นำชุมชน ผู้ใหญ่บุญโฮมชาตรี ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้า ผู้ใหญ่นาที สิงห์ศิลป์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หก ผู้ใหญ่สุรพลแม้นรำ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสอง คำขวัญประจำโรงเรียน เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำชุมชน คติธรรม ผู้รู้ดีย่อมเป็นผู้เจริญ สำหรับสีประจำโรงเรียนนะคะ สีเหลือง ดำ ผลงานดีเด่นของโรงเรียน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นโรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ค่ะ สำหรับผู้นำขบวนนะคะ ดรัมเมเยอร์ เด็กหญิงธิดาวันลุนไทยสงฆ์ เด็กหญิงเพชรมณีปรีชานนท์ และเด็กหญิงธนัญญาชาตรี ผู้ถือป้าย เด็กหญิงเกวลินสิริณัฐกุล และเด็กหญิงชาลิสาชาตี ผู้ถือพานพุ่ม เด็กชายธนพัฒน์จิมพระ สอง เด็กหญิงอรัญญายันละหา ผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์ เด็กชายพัฒนศักดิ์นิมิตร และเด็กหญิงอารยาอุสาพานิช ผู้ถือธง เด็กชายกิติศักดิ์พลประถม ธงโรงเรียนนะคะ ค่ะเป็นขบวนที่มีความสวยงามนะคะ
อ่าสำหรับ โบก
ประเพณีไทยนะคะ
โบกมือสูงๆลูกแล้วก็ยิ้มสวยๆลูกเอ
ยิ้มหวานๆด้วยนะคะ
อ ขอเสียงปรบมือให้บ้านตูมนะคะ เฮ้ยเนาะแต่งตัวบ่งามยิ้มงามๆเด้อ <laughs> มาบอกกับว่าหูนะ
ค่ะ ตามมาด้วยนะคะ ขบวนของเด็กๆชั้นปฐมวัยนะคะ
ค่ะผู้ปกครองก็ชื่นชมอยู่ด้านนอกนะลูกพ่อแม่ให้กำลังใจอยู่ด้านนอก อ่านโบกมือโบกมือ อันนี้ก็จะเป็นขบวนของ อ่าสงกรานต์เนาะ สงกรานต์นะคะ ขบวนยาเสพติดนะคะ เยอะยาวมากนะคะ ปริมาณนักเรียน เยอะพอสมควรนะคะแล้วก็ขบวนก็ มีความคิดสร้างสรรค์นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องขบวนยาเสพติดขบวนประเพณีนะคะแม่นี่ยังไรเนี่ย
และก็ปิดท้ายด้วยขบวนนักกีฬานะคะ
แม่นี่ยังนี่ <laughs> โอ้ยยาเสพติด โอ้ติดแล้วทั้งหลังสองอันแม่ บักลาอันนี้เป็นการสาธิตสื่อเด้อ
แสดงได้สมบทบาท
โอ้ยสมบทบาทมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับขบวนต่อไปนะคะโรงเรียนบ้านหนองตาดค่ะ ขบวนบ้านหนองตาดนะคะ ผู้บริหารหนึ่ง จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาสี่คนจำนวนนักเรียนสี่สิบเอ็ดคน ประธานคณะกรรมการสถานศึกษานายเกียรติศักดิ์จำจิต ผู้นำชุมชนผู้ใหญ่ณัฐพงษ์สุนนท์ผู้ใหญ่เกียรติศักดิ์จำจิต คำขวัญประจำโรงเรียนเรียนดีกีฬาเด่นเน้นคุณธรรมนำพัฒนา คติโรงเรียนปัญญาโลกัสมิปัจโชโตปัญญาเป็นแสงสว่างแห่งโลก ผลงานดีเด่นได้แชมป์วอลเลย์บอลชายกลุ่มคูเมืองสี่สามปีซ้อนค่ะขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาค่ะ
บอกพอเพิ่นแหน่พอเพิ่นซื้อหยังพอไปยกตาชื่อหยัง
นายอามีนลักชาติค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองตาดค่ะ
ค่ะและขบวนต่อไปนะคะขบวนของโรงเรียนวัดบ้านสำราญราชนะคะ ผู้บริหารนะคะ นางสาวจันทิราสิงห์ชัยนะคะรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านสำราญราชนะคะจำนวนคณะครูและบุคลากรจำนวนเก้าคนค่ะจำนวนนักเรียนเจ็ดสิบห้าคนประธานกรรมการสถานศึกษานายบุญไลศรีบางผู้นำชุมชนนางบุภาคำจันทราชผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดบ้านทุ่งสว่างและนาง เยียนชุมเสนาผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบหกบ้านเมืองกับคำขวัญประจำโรงเรียนเรียนดีกีฬาเด่นเน้นคุณธรรมนำสังคม สีประจำโรงเรียนนะคะสีเขียวขาวผลงานดีเด่น โครงงานดีเด่นด้านทักษะปฏิเสธบุหรี่ในโรงเรียนตามคู่มือกิจกรรมเสริมหลักสูตรทักษะการปฏิเสธบุหรี่ของโรงเรียนระดับประเทศนะคะ ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับขบวนของโรงเรียนบ้านบ้านสำราญราษฎร์ค่ะ
ค่ะ ขบวนต่อไปนะคะโรงเรียนบ้านโนนเจริญนำโดยผู้อำนวยการวิจิตราพิชยสมบัติผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนเจริญจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาสิบสองคนนักเรียนหนึ่งร้อยสี่สิบหกคนประธานคณะกรรมการสถานศึกษานายเสวตสะสม คำขวัญประจำโรงเรียนผู้ นักเรียนรู้ผู้นำวิชาการก้าว ทันดิจิทัลคติธรรมรอบรู้รวดเร็วรับผิดชอบสีประจำโรงเรียนสีน้ำเงินสีชมพูผลงานเด่นเป็นโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์มีคะแนน โอ เน็ต เอ็น ที อาร์ ที ของทุกรายวิชาสูงกว่าระดับประเทศ ค่ะ ขบวนพาเหรดประกอบไปด้วยผู้นำขบวนนะคะ เด็กหญิงณนิชารักการดีผู้ถือป้ายเด็กชเด็กชายพัชรวิชเมรัมเด็กหญิงกัญญาพัฒน์ปโสทกังผู้ถือพานพุ่มเด็กชายทัชธรรมสะสมเด็กหญิงปุญญนุชยันละหาผู้ถือพระบรมเด็กชายธนพัฒน์ปโปตินังเด็กหญิงเอริยาสุขสนิทผู้ถือธงขบวนธงโรงเรียนนะคะขบวนรีเดอร์ขบวนนักกีฬาขบวนประเพณีบุญคุณลานขบวนการละเล่นม้าก้านกล้วยปืนก้านกล้วยผีตาโขนปราสาทตาเมืองทมขอเสียงปรบมือให้โรงเรียนบ้านโนนเจริญค่ะ
ค่ะสำหรับขบวนพาเหรดโรงเรียนบ้านประคำสำโรงนะคะ โรงเรียนบ้านประคำสำโรงมีผู้บริหารหนึ่งท่านจำนวนครูและบุคลากรจำนวนสิบเอ็ดคนจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยเอ็ดคนนะคะชื่อประธานกรรมการสถานศึกษานายสมพรดารินรำผู้นำชุมชนท่านแรกนะคะนายสมพรดารินรำผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเก้า และนางสาวทิพ ทิพวรินทร์พิมพ์โคตรผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่คำขวัญประจำโรงเรียนความรู้ดีกีฬาเด่นเน้นเศรษฐกิจพอเพียงผู้เคียงวิถีพุทธ สีประจำโรงเรียนสีเขียวและสีเหลืองผลงานดีเด่นชนะเลิศฟุตบอลนักเรียนชายเก้าคนและชนะเลิศเปตองนักเรียนชายสำหรับ ผู้ถือดรัมเมเยอร์นะคะเด็กหญิง สิทธินิชาบุษบงผู้ถือป้ายเด็กหญิงปุญญนุชช่างอินเด็กชายตะ ปรินทองเลืองนะคะผู้ถือพานพุ่มเด็กชายศิรวิทย์ดัดตนรำและเด็กหญิงชนะธิดาศรีบุภาผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์เด็กชายปรีติชาโวหารลึกและเด็กหญิงณธิดาเย็นรำ นะคะขอเสียงปรบมือให้กับขบวนพาเหรดโรงเรียนบ้านประคำสำโรงค่ะ
พอเพิ่นซื้อหยังอ่ะประคันสโลงอ่ะ
ค่ะขบวนต่อไปนะคะโรงเรียนบ้านหนองดุมค่ะ
ฮะ
นำโดยผู้อำนวยการธนพัฒน์วีรพัฒน์อนันต์นะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองดุมจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาสิบคนจำนวนนักเรียนเจ็ดสิบสี่คนประธานคณะกรรมการสถานศึกษานายบุญหนาสุนทวงศ์ ผู้นำชุมชนนายบุญหนาสุนทวงศ์คำขวัญประจำโรงเรียนสามัคคีมีคุณธรรมนำวิชาการสารชุมชนคติธรรมสิกขาวิรุณหิสัมปตาการศึกษาเป็นความเจริญงอกงามสีประจำโรงเรียนสีฟ้าสีเหลือง ผลงานดีเด่นโรงเรียนชนะเลิศเปตองนักเรียนชาย รองชนะเลิศอันดับหนึ่งเปตองนักเรียนหญิง รองชนะเลิศอันดับสองฟุตบอลนักเรียนชาย ขบวนพาเหรดผู้นำขบวนดรัมเมเยอร์ เด็กหญิงปันทิตาไหลหาโคตรเด็กหญิงนัท นัทริกาสุภกรรม เด็กหญิงสุพรรณษาติดใจดี ผู้ถือป้าย เด็กชายทันชนกชะโกทอง เด็กหญิงวรรณิสานนทิจันทร์ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้โรงเรียนบ้านหนองดุมค่ะ
ค่ะสำหรับขบวนโรงเรียนบ้านประคำดงนะคะ นำโดย คุณครู อาริยาวัฒนพงศ์สิรินะคะรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะจำนวนครูและบุคลากรจำนวนหกท่านนะคะจำนวนนักเรียนห้าสิบเจ็ดคนนะคะชื่อประธานกรรมการสถานศึกษานายสำเร็จภูมิกองนะคะผู้นำชุมชนนายไกรพลสุขสำราญคำขวัญประจำโรงเรียนสามัคคีมีวินัยใฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรมคติธรรมแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีสีประจำโรงเรียนสีฟ้าและสีขาวผลงานดีเด่นของโรงเรียนนะคะโรงเรียนปลอดยาเสพติดค่ะสำหรับผู้ที่ ดรัมเมเยอร์นะคะเด็กหญิงมานิกาพาเกตนะคะผู้ถือป้ายเด็กหญิงจิระพิญญาใจกล้าผู้ถือพานพุ่มเด็กชายชัยวัฒน์หอมยี่สุนและเด็กหญิงยาดาปาปาปะโมผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์เด็กชายเมธาอรุณศรีและเด็กหญิงแคทริยาเกตไทยสงฆ์นะคะขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียนบ้านประคำดงค่ะ
ขบวนต่อไปนะคะโรงเรียนบ้านหนองบัวค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนนายจงกรสุทธสนนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัวค่ะ จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาสิบสองคนจำนวนนักเรียนเจ็ดสิบสามคนประธานคณะกรรมการสถานศึกษานายประทีปพรหมสุรินทร์ ผู้นำชุมชนกำนันบุญสังทินปราณีกำนันตำบลตุมใหญ่ นายสุวิทย์ดวงดีสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลตุมใหญ่ คำขวัญประจำโรงเรียนมีวินัยใฝ่เรียนรู้ควบคู่พัฒนา คติธรรม นัต นัตติปัญญาสมาอาภาหมายถึง แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ขอเสียงปรบมือให้โรงเรียนบ้านหนองบัวค่ะ
ค่ะสำหรับขบวนพาเหรดขบวนต่อไปนะคะเป็นขบวนของโรงเรียนบ้านสวายสอนะคะ นำโดยท่านคุณครูสุภมานกันหานะคะรักษาการในตำแหน่ง ผู้บริหารโรงเรียนบ้านสวายสอนะคะจำนวนครูและบุคลากรจำนวนห้าคนค่ะจำนวนนักเรียนยี่สิบแปดคนนะคะ ประธานกรรมการสถานศึกษานายเอกชัยใจภักดีผู้นำชุมชนนายคงทรัพย์คำสุวรรณผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบห้าและนางปริยาลาน้อยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองคำขวัญประจำโรงเรียนดีเก่งมีสุขคติธรรมแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีสีประจำโรงเรียนสีขาวและสีแดง สำหรับผู้ดรัมเมเยอร์นะคะ เด็กหญิงวรสายิ่งแม่นอาจนะคะ ผู้ถือป้ายเด็กหญิงมัทนามัทิติไข ผู้ถือพานพุ่ม เด็กชายณวพลปุริตังสันโต และเด็กหญิงจันผาบรรพลานะคะ ผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์ เด็กหญิงท ธารธาดาแสนเสา นะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับขบวนพาเหรดโรงเรียนบ้านสอยสอค่ะ
ค่ะสำหรับโรงเรียนบ้านหนองกระทุ่มนะคะ ผู้บริหารโรงเรียน นายพิพัฒน์ปักเคธาติ รักษาการตำแหน่ง
ข้อมูลผิด
นายยันยงกสิลามโอ้ยนึกว่าเพิ่นย้ายไปใส่ <laughs> ว่าแม่นเพิ่นสิได้ย้ายมีบอกขอประทานโทษนะคะท่านคะ
ตอนนี้พิธีกรย้ายให้เรียบร้อยแล้ว
<laughs> ลงแม่ ค่ะสำหรับโรงเรียนบ้านหนองกระทุ่มนะคะจำนวนครูบุคลากรทางการศึกษาแปดคนจำนวนนักเรียนเจ็ดสิบเอ็ดคนนะคะ ก็สวยงามนะคะ ก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมต้อนรับขบวนนักกีฬาของเราค่ะ
นะครับสำหรับพิธีเปิดการแข่งขันกีฬากลุ่มโรงเรียนคูเมืองสี่ก็จบลงนะครับ กับขบวนพาเหรดขบวนสุดท้ายที่ได้เคลื่อนผ่าน ยังไม่จบนะครับในพิธีเปิดการแข่งขันนั้นเรายังมีการแสดงนะครับจาก นักกีฬาโรงเรียนบ้านประคำสำโรงนะครับซึ่งจะใช้เวลา